สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะ วันนี้ มาบอกวิธีกินกาแฟกับชานะคะ เมื่อคืนนี้ได้คุยกับเพื่อนนะคะ สวัสดีพ่อใหญ่คุณชายสกุลทองด้วยนะคะ นี่เมื่อคืนนี้ที่ถามว่าชากับกาแฟมันกินได้ไหม อันนี้คือชานะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูนะ นี่สีชานะคะ แล้วก็อันนี้กาแฟนะคะ ทีนี้ สงสัยว่ามันใช้ได้ไหม นี่ไง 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 นะคะ ชากับกาแฟ ใส่รวมกันไปเลย นะคะ เรียบร้อย แต่ทีนี้ก็คนรสชาติจะไม่เปลี่ยนนะคะ พอคนเข้ากัน เนื้อกาแฟเข้มข้นมากนะคะ ชา ช่วย ขับล้างสารพิษ ขับสิ่งสกปรกในร่างกาย กาแฟช่วยให้ผ่อนคลายสมองนะคะ แล้วก็ ทำให้เราสดชื่นนะคะ ไม่ปวดหัว ไม่งงงวย แต่ถ้าพ่อใหญ่มีอาการอย่างอื่นหลังจากกินกาแฟไม่ต้องตกใจนะคะ โทรมานะคะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ กินแล้วทำไมผมเหมือนรู้สึกใจสั่นหรืออะไรต่างๆที่เคยปกติอยู่แล้วมันไม่ปกติอ่ะไม่ต้องตกใจนะคะ โทรหาป้าได้เลย เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันลึกๆก่อนกิน แค่รู้ว่าป้ากินดีก็อยากกินดีนะคะ บอกได้เลยว่ากินแล้วดีกว่ากาแฟทั่วไป ใครที่กินกาแฟดำไม่กินกาแฟที่มีน้ำตาลนะคะ กินจริงใจ ตัวนี้เลยนะคะ ไม่มีรสหวานไม่มีน้ำตาลไม่ต้องกลัวนะคะ
เออลืมกดด้วย ลืม
พอตื่นเช้ามาก็ต้องกินกาแฟเพราะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเกือบเกือบเดือนหลายสัปดาห์นะคะ ชีวิตของเราสะดุดได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเส้นเลือดเราสะดุดวันไหนนั่นแหละปัญหาเกิด คือสะดุดจากหนึ่งเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ เส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ เกิดอาการสมอง บวมหรืออาการเส้นเลือดตีบตันในสมองทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ทำให้ก่อเกิดโรคนั่นคือ สิ่งที่จะสะดุดในร่างกายเรา แต่สิ่งที่สะดุดภายนอกเช่นการใช้ชีวิตประจำวันอะไรที่มันสะดุดสะดุดติดติดขัดขัดเราก็แก้ไขได้ภายนอกนะคะ ไม่เกิดปัญหาอะไรได้ ถ้าร่างกายเรายังแข็งแรงเราแก้ปัญหาได้หมดนะคะ แต่ถ้าภายในเส้นเลือดอุดตัน เส้นเลือดตีบ ไปเลี้ยงในส่วนสำคัญของร่างกายอวัยวะไม่ได้นั่นแหละคือมีปัญหา ถ้าเป็นปัญหาติดที่หัวใจ เส้นเลือดหัวใจตีบตันก็ต้องไปทำบอลลูนไปต้องพยายามทำบายพาสนะคะ ถ้าสมองเส้นเลือดสมอง ตีบตัน ก่อให้เกิดโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตชีวิตเราก็ ดำเนินต่อไปไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากนะคะ สิ่งที่ติดขัดอยู่ภายนอกเราแก้ไขได้ รถติดเดี๋ยวมันก็วิ่งนะคะ เงินทองไม่มีใช้เราคิดได้อ่านออกเดี๋ยวเราก็แก้ปัญหาได้นั่นคือสิ่งที่ติดขัดภายนอก แต่ถ้าภายในติดขัดเมื่อไหร่ระบบภายในติดขัดเมื่อไหร่นั่นแหละปัญหาเกิดแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่มันจะเกิดเราก็แก้ซะก่อนป้องกันไม่ใช่แก้ป้องกันป้องกันไม่ให้ภายในเราติดขัดในระบบ อวัยวะภายในนะคะ อย่าให้มันติดขัด ให้มันไหลเวียนได้ดีให้มันเหมือนเรา เติมน้ำมันเครื่องหล่อลื่นได้ดีเครื่องมันก็จะขับเคลื่อนได้ดีร่างกายเราภายในก็เหมือนเครื่องยนต์ถ้ามันมีสิ่ง ที่ไหลเวียนได้ดี มันก็จะดีกับร่างกายเรานะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะ มาแบ่งปันและบอก ที่สำคัญเลยอยากบอกคุณศักดิ์ชัยว่าชากับกาแฟมันกินพร้อมกันได้นะคะไม่ต้องสงสัย ขอบคุณค่ะเดี๋ยว คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ คุยเรื่องชากับกาแฟ คลิปหน้าจะคุยเรื่องเจลสีฟัน
แหมใครมันมาเข้าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้พ่อใหญ่ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ